สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยอีกแล้วครับ แล้ววันนี้ผมก็มีเกมใหม่มาแนะนำให้เพื่อนๆได้เล่นกันอีกแล้วนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Spirit Master Path of the Chosen อ่าในเบื้องต้นเกมนี้จะมีแค่ Android เท่านั้นนะครับ ก็ที่เลือกเกมนี้มา เพราะว่าภาพสวยกราฟิกสวยแล้วก็น่ารักด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเกมเนี้ยมันออกมานานแล้วแต่เป็นเวอร์ชันเกาหลี อันนี้เพิ่งทาง ZQGame นะครับ ค่าย ZQGame เพิ่งจะเอาเข้ามาเป็นเวอร์ชันอังกฤษให้เราได้เล่นกันนะครับ ก็เลยต้องลองซะหน่อย อย่ามาถึงก็ให้สร้างตัวละครเลยครับ มีอาชีพให้เลือก สี่ อาชีพคือ Paladin Berserker Gunslinger แล้วก็ Mystic นะครับ นักเวทนั่นเอง แต่ละตัวก็ความสามารถต่างกันออกไปครับ ชอบสไตล์ไหนชอบเล่นแบบไหนก็เลือกเลยครับอย่าง Paladin นี่น่าจะเป็นสาย tank นะ Defense กับ เอช พี ห้าดาวเลย Attack กระจึงหนึ่งสำหรับผมก็ Berserker ดีกว่าครับ ด้านบนก็จะมีให้เลือกเพศชายเพศหญิง อ่า สมมติถ้าเราเลือกเพศหญิงนะครับ ไม่เอาเดี๋ยวเอาเพศชายดีกว่า เล่น Berserker นี่แหละ กด next ไปปุ๊บ ก็จะมีให้เราสร้างเลือกเขาเรียกว่าเลือกดวงตา เลือกทรงผมอะไรเงี้ยครับ นี่นี่จริงๆผมเล่นไปสักพักแล้ว แต่ว่าถ้าจะสร้างตัวละครใหม่มันต้องเล่นใหม่นะครับ เลือกได้ตัวเดียวไม่สามารถสร้างตัวละครเพิ่มได้ อันนี้เอาตาแบบนี้แหละ เลือกทรงผม อันนี้เท่ดีกับสีผมครับ สีนี้แล้วกัน เนี่ยสร้างเสร็จแล้วก็ complete ได้เลย อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นไปพร้อมๆกันนะครับ เนี่ยมาถึงมันก็จะเป็นพวกติวเตอร์นะครับ สอนการเล่นเบื้องต้น นี่จะมีเขาเรียกว่าตัวควบคุมนะครับ ให้เราเดินเหมือนพวกเกมทั่วไป พอเดินเข้าไปใกล้ของก็จะเป็นการเก็บของนะครับ เปิดหีบอะไรอย่างนี้ เดินไป เปิดหีบ เห็นว่าภาพกราฟิกนี่สวยงามนะครับ น่ารัก สไตล์แบ๊วๆ อันนี้เราวิ่งเก็บเหรียญครับ อ่า เจอบอสครับ มิโนทรุสโอ้ Who are you เป็นใคร มาที่นี่ได้ยังไง Stupid human มึงมึงอยู่ในเจออันตรายแล้วล่ะ ไม่เป็นไรครับ พรรคพวกเรามาช่วยแล้ว แต่ละตัวนี่อย่างเท่นะครับ จะเห็นว่าฉากรอบๆนี่ก็สวยงาม อันนี้สอนนะครับ แตะไปที่ monster ก็จะเป็นการโจมตี อ่า อันนี้จะเป็น skill ของแต่ละตัวนะครับ เราสามารถแตะที่ skill แล้วก็เลือก monster ได้ จะเหมือนแนวต่อสู้แบบ turn-based นะครับ นี่ก็ระบบแพ้ธาตุ อันนี้ก็ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยมันจะเป็นแพ้ธาตุอย่างหนักนะครับ ใช่ไหม อะไรเนี่ย อ๋อ Red Resistant Yellow อ๋อ ถ้าสีแดงคือมันชนะธาตุเรานะครับ จะโจมตีเข้าเบา อืม ถ้าสีเขียวก็หนัก อันนี้เราก็ลองเลือกดูครับ สีเหลืองคือกลางๆ ไม่ส่งผลอะไรมาก โอ้ ตัวพระเอกเรา skill เจ๋งมากเลยนะครับ ตีแล้วเป็นการดูดเลือด อันนี้สีเขียวน่าจะโดนหนัก ก็ไม่เห็นหนักเท่าไหร่นี่หว่า อ่ะ ตีไปครับ อ่ะ โอ้โห หลบได้ ยิงไฟใส่นี่ เวฟฟิต นี่เป็นท่า อ๋อ barrier ให้ฝั่งเรานะครับ ตีธรรมดาก็พอ นี่มันจะมี cooldown ของ skill นะครับ นับเป็น turn ใช้ไปแล้วก็ต้องรอ turn เรียบร้อย เนาะ เปโกะครับ ตัวนี้ชื่อเปโกะ Are you talking about คุยกันไปครับ เอา what your name ถามชื่อครับ ชื่อนัทโยแล้วกัน แต่เมื่อกี้ตั้งนัทโยหนึ่งนัทโยสองไปแล้ว ตั้งนัทโยสามเลยครับ โอ้ นัทโยสาม Demon Lord โย เอาคุยกันไปครับ ข้ามๆไป เดี๋ยวเราจะไปดูระบบ gameplay นะครับ อันนี้เป็นในเมือง ยังอยู่ในช่วงติวเตอร์อยู่ครับ มันก็จะให้วิ่งไปทำ quest กับโทบี้ The Chosen One โอ้โห แต่ที่โทบี้ครับ คุยกับโทบี้ อันนี้ก็จะเป็นระบบ Summon Monster นะครับ มันจะให้เรา Summon Monster ออกมา คล้ายๆกับเกมที่เราคุ้นเคยกันหลายๆเกมอะครับ สะสมมอนมาต่อสู้ ปั๊บ อะไรเนี่ย ฟาเซียวูฟ รู้สึกจะได้ตัวเริ่มต้นเหมือนกันหมดนะครับ เป็นฟาเซียวูฟ หมาป่านักเวท โอเค ได้มาแล้วก็ ไปทำ quest ครับ เนี่ยก็จะอธิบายครับว่าอันนี้ให้เคลียร์ dungeon หนึ่งขีดหนึ่ง อืม อ่า เปิดเมนูด้านข้างมาครับ จริงๆมันจะมีเมนูคำสั่งเยอะมาก แต่นี้เดี๋ยวเราทำตาม quest ไปก่อน มันจะให้เราเข้าไปใน dungeon นี่ครับ ก็ลุย มาถึงก็ต้องจัดทีมก่อนครับ ในเบื้องต้นจะจัดได้สามตัว เราก็เอาฟาเซียวูฟลงไป นี่แล้วก็เฟลโลน่าจะเป็นเพื่อนนะครับ พาเพื่อนไปช่วย เลือก Leader Skill นี่ นะพร้อมแล้วก็ Enter เลยครับ ฉากต่อสู้ของเกมนี้จริงๆ ถ้าดูเผินๆอาจจะแบบคล้ายๆกับเกมทั่วๆไปนะ เดินไปต่อสู้ แต่จริงๆแล้วมันจะแตกต่างนิดนึงครับ มันจะเป็นเหมือนแนว อาร์ พี จี มากกว่า พอเจอศัตรูแล้วมันจะตัดเข้าฉากต่อสู้ อย่างนี้นะครับ ใจเย็นใจเย็น นี่ ก็จะเหมือนเมื่อกี้ที่เราเล่นกันตอนแรกนะครับ จะมีให้ใช้สกง skill หรือว่าจะกด auto เร่งความเร็วก็ได้นะครับ มันก็จะโจมตีให้อัตโนมัติ มุมขวาบนมันก็จะบอกเป็นแผนที่ใช่ไหม แล้วพอเข้าฉากต่อสู้ก็จะเป็นการแพ้ธงแพ้ธาตุนะครับ อันนี้ก็ต้องควบคุมการเดินเอง auto ได้แค่ในฉากต่อสู้ครับ อ่า อย่างนี้ skill ที่ใช้ไปมันจะไม่รีนะครับ ต้องรอเราตีไปก่อน มันก็ถึงจะรี นี่ เร่ง speed หน่อยมันช้าไป ถ้าเราไม่ควบคุมแบบนี้ เราสามารถแตะที่หน้าจอก็จะเป็นการเดินเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความถนัดเลย นี่เราแตะที่หน้าจอ อ่ะ ปลดล็อก เปิดประตูเร็ว เจอบอสแล้วครับ นี่อะไรเนี่ย ดิกโม ดิกโมไมเนอร์นะครับ พี่ตุ่น ดิกดิกดิก <laughs> นี่ ก็พี่หมาป่า ใช้ skill อ๋อ หมาป่าเป็นสาย heal นะครับ นี่ตัวเราเท่มาก โจมตีศัตรูพร้อมกับดูดเลือด นี่เรา auto เลยครับ ขี้เกียจแล้ว เพื่อนที่ยืมมาแข็งแกร่งมากครับ นี่ จบแล้ว <laughs> น่ารักมากเลย ตัวละครเรา มีเบรกแดนด้วยเว้ย นี่ level up ครับ ก็จะมี item ที่ได้มา ยังอยู่ในช่วงติวเตอร์อยู่นะครับ เข้าไปดู quest รับรางวัลครับทำ quest เสร็จ นะ monster ก็คือเข้ามาหน้าตัวละครของเราแหละ อันนี้ให้เราอัปเกรดดาบก่อนนะครับ เราได้ดาบมา ก็เปลี่ยนดาบ นี่อัปเกรดเลย ใช้เงินในการอัปเกรดนะครับ สี่บวกหนึ่ง เปโกเบลด โอเค ให้ทำอะไรต่อ Spirit Go Stronger อ่ะ ก็เหมือนเกมอื่นๆนั่นแหละ เป็นการอัพเลเวลนะครับ ก็ให้ใช้ไอเทม Material เนี่ยครับ เลือกแล้วก็ เลือกก่อน กด Train อัพเลเวล Evo ก็เป็นการอัพดาวนะครับ อันนี้อยู่ในช่วงสอน ต้องหาชิ้นส่วนที่เป็นหมาป่า แล้วก็ชิ้นส่วนที่มันต้องการนะครับ ก็ใช้เงิน แต่นี้มันสอนอยู่ อ่ะ หมาป่าเราจากดาวหนึ่งก็กลายเป็นสองดาวแล้วครับ อ่ะ โอ้โห สอนนานเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ล่อไปสิบนาทีแล้วครับ อ่าฮะ โอเค สอนเรียบร้อยแล้ว อ้าว กดผิดครับ ก็มาดูเมนู ต่างๆของเกมนี้นะครับ มันจะมีอะไรบ้าง shop ก็ซื้อของ เริ่มจากด้านซ้ายครับ quest ก็เมื่อกี้ครับ ทำ quest ทำอะไร จะมี Daily Quest Quest ทั่วไป General Daily แล้วก็ วี ไอ พี Quest นะครับ เกมเนี้ยมีระบบ วี ไอ พี แต่ว่า มันเป็น วี ไอ พี ที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เมื่อกี้ผมเล่นไปสักพักหนึ่งมันก็ เป็น วี ไอ พี หนึ่งขึ้นมาเลยนะ อันนี้มีอีเวนต์ก็กิจกรรม พวก ซื้อของเซลล์อะไรเงี้ยนะครับ แต่เป็นเติมเงินเอา อ่ะ ไอตรง เมนูด้านขวานี่นะครับ พอกดมาก็มี summon ก็คือไปหาไอโทบี้นั่นแหละครับ การ summon จะมีสองอย่างคือ summon monster กับ summon อาวุธนะครับ อันนี้มีให้เรา summon ได้ฟรีด้วยหนึ่งครั้ง ก็ลองซะหน่อย skip เลยครับ นี่อะไรเนี่ย โฆษณาขึ้นมาอย่างนี้เลยเชี่ยได้หมาป่ามาเพิ่ม แล้วก็อันนี้มันจะมีให้เราบอกว่า อยากได้ รางวัลคูณสองไหม ก็ถ้าเรากดเข้าไปดูนะครับ มันก็จะเป็นให้เราดูโฆษณา โอ้โห พลาดแล้วครับ นานมาก skip ได้ไหม อ่าถ้าจะคลิปก็อดนะครับ ไม่เป็นไร เราขี้เกียจรอ อันนี้เป็นประจำวัน นี่ เนี่ยครับ พอ level up เหมือนช่วงนี้มันมีค่า วี ไอ พี อี เอ็กซ์ พี ครับ เมื่อเราปุ๊บเข้าเล่นทุกวันมันก็จะได้เนี่ยกลายเป็น วี ไอ พี หนึ่งแล้ว ก็ได้สิทธิพิเศษ พวกเหรียญในการเข้า arena อะไรพวกนี้มานะครับ เรามาดูเมนูต่อ เยอะมาก แต่ว่าเพิ่งเริ่มเล่นก็ยังเปิดไม่หมดนะครับ จะมี Crusader อันนี้น่าจะเป็นเหมือนการตีปราสาทอะไรกันนะครับ อันนี้ item ก็ช่องเก็บของอะไรพวกนี้ monster ก็เมื่อกี้ครับ จะมีให้ train ใส่อาวุธ อัปเกรดอะไรพวกนี้นะครับ ตามสูตรของเกมแนวนี้เลย ไม่เข้าใจไม่ยากครับ เมนูไม่เยอะมาก มีให้อัปเกรด skill ด้วยนะ นี่ การอัปเกรดก็ใช้เงิน เนี่ยเนี่ยผมกดไปสองที เลเวลสามเสียเงินไปละ นี่ตัวอะไรเนี่ย พูลินเมจิก น่าจะได้มา อ๋อ ไม่ใช่ครับ ที่เราได้หมาป่ามา แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้อะไรเนี่ย Open เขาวงกต น่าจะเป็นเหมือนแบบว่าคอนเทนต์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ตะลุยเขาวงกต ฟาร์ม เลเวลห้าถึงจะปลดล็อกได้ กิลนะครับ สร้างกิลได้เมื่อเลเวลสี่ arena เข้าได้เมื่อเลเวลสิบสาม costume ครับ เกมนี้สามารถตกแต่งตัวละครได้ ใช้เงินซื้อไปนะครับ มีให้ซื้อเป็นวันกับสองเดือน ไอ้สามเดือน หนึ่งเดือนด้วย ใส่ฟรีครับ ผ่านไป ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ด้านบนก็มีระบบ Energy ก็คือต้องใช้พลังงานในการสู้นั่นเองครับ เราจะไปลุยกันอีกสักรอบดีกว่า อ้อ ลืมไปครับ ตรงนี้เมนู Option ก็จะมีให้เราเปลี่ยน Channel เนี่ยก็มี Channel เยอะมาก สิบ อันนะครับ ถ้าคนมันเยอะเราก็ย้ายได้ หรือว่าเพื่อนเราอยู่ Channel ไหนก็ย้ายไปเล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็มี Option ก็เพิ่มส่งเพิ่มเสียงนะครับ ในเกม Effect มีให้ log out ให้ sync กับ Facebook ถ้าเราจะสร้างตัวละครใหม่นะครับ จะลบทิ้งก็กด leave อันล่างเนี่ยครับ leave leave ไม่ใช่ leave ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันอีกสักรอบ นี่ฉากแผนที่นะครับ นี่เราเอาภูรินคุงไปลุยด้วยได้ไหมอ่าเฟลโลไม่มีใครเลย <laughs> ไม่มีเพื่อนครับ งั้นลุยเลย นี่อะไร Bishop Vernon นี่ฮะ จิ๊บจิ๊บเปิดหีบ อ้าว อ่ะ auto ไปเลยครับ เรียบร้อย เปิดหีบเปิดหีบ ได้เลยเนี่ย Anvil นี่ อ้าว <laughs> ให้ตัวปูรินนี่น่ารักมากเลย เหมือนเดวิลมอนเลย เรียบร้อย เอาละเธอปูรินตัวใหญ่ บอสของแบบนี้นะครับ <laughs> โอ้ ไวริสซารีปูรินแอทแทคอาร์ต โอ้ เหมือนโดนควบคุมอยู่นะครับว่า ยังไม่ฮิว ยังไม่ฮิว ใช้ skill Laser Beam หลับกันหมดเลยครับ โอ้ยปูรินเก่งอ่ะ มีหลับด้วย Auto อ่า เรียบร้อยครับ ก็เป็นอีกเกมที่ผมว่า ถ้าเล่นไปไกลๆก็คงน่าจะสนุกขึ้นนะครับ มีสกงมี skill ได้ ตัวเก่งๆมาร่วมทีมนะฮะ ใครที่ชอบแนวภาพสวยๆน่ารักแบบนี้นะครับ แล้วเป็นแนว RPG ตะลุย ด่านเก็บเลเวลแบบนี้ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับ ใช้ได้เลย แต่อย่างที่บอกว่าในตอนนี้มีแค่ Android เท่านั้นนะครับ iOS คงต้องรอไปก่อน ไม่รู้ว่าจะมีมาหรือเปล่า นะฮะ อันนี้ก็คงต้องไปเก็บเลเวลไปเล่นเพื่อปลดล็อกอีกเพียบเลยครับ ก็คงต้องขอจบการรีวิวแนะนำเกม Spirit Master ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชื่นชอบและอยากมาให้แนะนำเกมใหม่ๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมรีวิวใหม่ๆจากผมได้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคนนะครับ คนอื่น แมนนี่เลเวลสิบห้า เนี่ย Crusader Master นะครับ <laughs> เนี่ย Lord of Crusader เนี่ยต้องรอเลยว่าสิบห้า ก็คือ คนในเมืองเนี่ยครับ ก็คือไอ้พวก แผนที่ตรงนี้แหละ ตรงเมนูคำสั่งเนี่ยแหละ คล้ายๆกัน เป็นคีย์ลัดที่ให้เราไม่ต้องกดนะครับ โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ